โน โดนลูกๆแกล้งเหรอโนรำคาญลูกเหรอ อันนี้ใครเนี่ย หือ นี่ใคร แจ็คพอต โดนคุณพ่อโดนลุม คุณพ่อโดนลุม มาทางนี้ลูกมาทางนี้ นี่ใครคะ นี่ใครคะ ใครคะ โอ้ยน้องโคน่าโคน่าขึ้นมาลูกขึ้นมา ความวุ่นวายตอนเช้านะคะ อาบน้ำแล้วยังคันอีก ไอ้สองตัวนี้นะคะ มันเล่นกันหนักมาก แต่เวลามันทะเลาะกันมันทะเลาะกันหนักมากเหมือนกัน โนรำคาญเหรอลูกรำคาญไหม รำคาญพวกมันไหม แจ็คพอตรำคาญเหรอ อ้าว คนหน้าขาขึ้นมาเลย มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลย